มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งรัฐบาลมาแล้ววันนี้คุณภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยเรียกได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะฮะให้สัมภาษณ์หลังจากรับหน้าที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเต็มตัวแล้วเนี่ย ในรายละเอียดเนี่ยโอ้โห น่าสนใจมากคุณภูมิธรรมนะครับแกให้สัมภาษณ์บอกว่า กรณีที่ มีคำถามว่ามีแนวคิดจะย้าย ข้าราชการที่ใกล้ชิดกับคุณอนุทินนะฮะอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยหรือไม่เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่า หากจะมีการโยกย้ายก็โยกย้ายตามหน้าที่การงานและตามนโยบายที่จะทำ ส่วนไม่ต้องรอให้เกษียณอายุราชการใช่หรือไม่อันนี้ยังไม่รู้ขอดูในรายละเอียดก่อนและขณะนี้ยังไม่ได้คุยกันและวันพรุ่งนี้จะไปมอบนโยบายอาจต้องเริ่มคุยกันในแต่ละส่วนแต่ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันไปบ้างแล้ว เมื่อถามว่า อันนี้น่าสนใจอะไรเป็น งานเร่งด่วนที่จะต้องทำ สำหรับคุณภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทย คุณภูมิธรรมแกตอบทันทีเลยครับ ยาเสพติด เป็นอันดับหนึ่ง ยาเสพติดเป็นอันดับหนึ่งน่าสนใจว่ายาเสพติดมันอาจจะรวมถึงกัญชาด้วยหรือไม่นี่นะฮะในมุมคุณภูมิธรรม ส่วนเรื่องที่ดินเขากระโดง ต้องทำตามภารกิจ ซึ่งเป็นเรื่องค้างเก่า ต้องหยิบเรื่องที่ประชาชนเขามีข้อคิดเห็น และต้องมาเคลียร์ดูใหม่ว่าอะไรที่ประชาชนเขาคลางแคลงใจบ้าง เพื่อให้หายความคลางแคลงใจ ถามว่าจะหยิบยกเรื่องการทำพนันออนไลน์ขึ้นมาคุยหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกยังไม่ได้เข้ากระทรวงเลยขอเข้าไปก่อน ถามต่อว่าแล้วอย่างเรื่องที่ดินเขากระโดงเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จในครม.ชุดนี้ใช่หรือไม่ เพราะว่าทั้งกระทรวงคมนาคมและมหาดไทยก็อยู่ในมือเพื่อไทยหมดเลย คุณภูมิธรรมบอกอะไรที่ทำให้ดีขึ้นผมทำทั้งนั้นอะไรที่เป็นเรื่องค้างเก่าไม่มีทางออกนะฮะ วางไว้เฉยๆไม่มีใครสนใจก็พร้อมตัดสินใจ เมื่อถามว่าแล้วกรณีที่ดินอัลไพน์ล่ะ จะได้เห็นความกล้าหาญทางการเมืองของรัฐมนตรีมหาดไทยในการสะสางเรื่องนี้สักทีหรือไม่ คุณภูมิธรรมพูดด้วยเสียงหนักแน่นนะฮะ บอกทุกเรื่องคุณจะได้เห็นความเด็ดเดี่ยวของผม ในการแก้ไขปัญหา นี่จำไว้เลยนะนี่คุณภูมิธรรมแกหนักแน่นเลยนะน้ำเสียงชัดเจนนะทุกเรื่องคุณจะได้เห็นความเด็ดเดี่ยวของผมในการแก้ปัญหา นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วประเมินว่าจะสะสางเรื่องดังกล่าวเนี่ยให้เสร็จเมื่อไหร่ คุณภูมิธรรมบอกเฮ้ยนี่เพิ่งเข้าวันนี้เองนะเพิ่งทำงานวันนี้เองคุณจะให้ผมประเมินแล้วนะฮะขอไปดูก่อนแล้วกัน ก็ถามว่าแล้วคดีอันพายและที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันเกิดมานานมากแล้วนะ คุณภูมิธรรมบอกต้องเข้าใจว่าเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ซีเรียสและไม่มีคนทำ อย่างเรื่องอุยกูเนี่ย10 ปีแล้วไม่มีคนทำ เรื่องที่ซีเรียสแบบนี้มีปัญหาหลายๆอย่างก็ต้องทำไปตามกระบวนการไม่ใช่การกลั่นแกล้งกันว่า ตามถูกหรือตามผิดนี่นะฮะ คุณภูมิธรรมบอกด้วยว่าอย่างที่ตนทำเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะเข้ามาทำตนก็ไปจัดการในหลายๆอย่างไปตรวจสอบไปเจอแล้วก็ทำหลายๆเรื่องกระทั่งที่มั่นใจแล้วก็เซ็นไปในขณะที่อยู่กระทรวงกลาโหมจริงๆเรื่องเนี่ยต้องไปอยู่ที่ครม.แต่เมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลพอดีก็อาจจะต้องส่งกลับก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีใหม่แต่ว่าตัวเองตัดสินใจแล้ว นักข่าวก็เลยพยายามถามว่า คดีที่ดินอัลไพน์เนี่ยแม้จะเป็นธุรกิจในตระกูลชินวัตรก็จะไม่ละเว้นใช่หรือไม่โอ้นี่ถามตรงไปตรงมานะ คุณภูมิธรรมแกก็สวนเลยฮะไม่รอถามจบบอก ทุกๆเรื่องที่มีปัญหาตนเด็ดขาดที่จะทำ พอนะฮะขอให้จบ ต้องพูดให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าหยิบตรงนั้นตรงนี้มาแล้วยังไม่ได้ดูในรายละเอียดแล้วจะให้ตนไปยืนยันว่าอันนั้นต้องจัดการ คำถามทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปยุ่งกับคนนั้นไปแกล้งคนนั้นตนว่าอย่าทำเลยยืนยันว่าทุกคนทุกเรื่องที่ค้างค้างจะจัดการโดยเร็วที่สุด นี่นะฮะ ลุยสางปมที่ดิน เขากระโดงอัลไพน์อันนี้เขายืนยันบอกไม่มี ละเว้นแน่นอนนะแต่ขอไปดูในเชิงรายละเอียดก่อนคุณภูมิธรรมเขา ว่าแบบนี้นะฮะก็รอดูครับ ผลงานจะเป็นตัวพิสูจน์หลังจากนี้นี่นะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ